สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากคลิปที่แล้วนะครับ เอาชีวิตให้รอดตอนมาอยู่ดอยนะครับ ตอนที่สี่ อันนี้ก็เช้านี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูหลังจากฝนตก ไปเมื่อคืน แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก นะสภาพ เช้านี้น้ำก็ ลดลงแล้วก็มีสีแดงขุ่น ก็แสดงว่า น้ำตก ฝนตกจากภูเขา นะครับ ซึ่งอาจจะตกภูเขา ด้านบนนู้นนะครับนะจากภูเขาอะเยอะ นะน้ำเลย ไหลหลากมาเมื่อคืน นะเมื่อคืน ซึ่งผมก็มีคลิปให้ดูแล้วเมื่อคืนก็
บ้านเขาก็แต่งตัวมา
คลิปก่อนนั้นก็เอาไปไปฉายนะมาส่องแล้วก็ฉาย
ถ่ายมาส่องดูว่าเป็นเรื่อง
ถ่ายคลิปให้ท่านดู อันนี้เช้านี้ก็
โอ้โห
พามาดูสภาพ นะครับ ก็แสดงว่าเมื่อคืนนี้น้ำ
โอ้ไหลแรงเลย
ขึ้นมาถึงนี่ นะยังมีร่องรอยมันอยู่นะครับ ร่องรอยน้ำ
ผมมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดู
นะครับ
ตอนห้วยเล็กๆครับตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม
สำหรับตรงนี้นะครับเดิมที
ตอนนี้ฝนตก
เมื่อ ปีหกสิบนะมันมีเป็นสะพาน
ฝนตกเมื่อหัวค่ำเนี่ยน้ำไหลหลากมา
นะครับเป็นสะพานเพราะว่า
เป็นน้ำป่าครับท่านผู้ชม
นี่นะตรงนี้น่าจะเป็น ต่อหม้อสะพานหรือคอสะพาน
นู่นไปนู่นแล้วครับข้างล่างนู่นแล้ว
นะมันจะเป็นสะพานเชื่อม ถนนอยู่ด้านบนนี่ก็ท่านผู้ชมเนี่ยถนนจะเข้าหมู่บ้านและเข้าโรงเรียน ก็จะมาตรงนี้ แล้วก็จะมาข้ามสะพาน ข้ามสะพานตรงนี้ แต่เมื่อปีหกสิบน้ำป่าไหลหลากนะทำให้สะพานตรงนี้พังไป
โอ้ย
แต่ก็ยังไม่มีการ ซ่อมแซมนะหรือว่าทำสะพานใหม่ นะครับ
ปิดท้ายครับตอนกลางคืนมาส่องดู
นี่คือซากของสะพานเมื่อ ปีหกสิบนะครับเจอน้ำป่าไหลหลาก
น้ำ น้ำป่าไหลหลาก ฝนตกภูเขาเยอะ
นะครับ น้ำป่านี่เวลามันไหลหลากมันก็จะไหลหลากมาแรง
โอ้
มาที
น้ำก็พา
มาทีเดียวนะครับ
ตกไอ้น้ำท่วมน้ำนอง
เพราะว่าความแรงของน้ำเนี่ยมันก็จะ
น้ำท่วมน้ำนอง
ไหลจากที่สูงก็คือ
โอ้ย เห็น เลย
จากภูเขาแล้วก็ ไหลลงมาสู่ด้านล่างนะครับก็ความแรงของน้ำก็จะ
ไปไปจะท่วมถึงบ้านเราไหม ไม่ถึง
ทำให้เกิดความเสียหายเนาะเกิดความเสียหาย นี่ผม ไม่กล้าลงตรงนี้เพราะมันยังมันลึกอยู่นะก็จะเดินเลาะๆไปอย่างนี้นะครับ เดินเลาะๆก็จะพาท่านผู้ชมดู นะครับ ความแรงของน้ำก็ดูนะมีทั้งเศษท่อ เศษอะไรต่างๆนะ แม้แต่หินก้อนใหญ่ๆอย่างนี้มันก็ยังสามารถพัดพาไปได้ นะครับ พัดพาไปได้ เมื่อคืนน้ำก็คงจะถึงบริเวณนู้นนะครับท่านผู้ชมคงจะหลากถึงนู่น นะ ถึงแนวไอ้ กอหญ้ากอไหลนู่นนะครับ นะหลากไปถึงนู่น นะ นะครับท่านผู้ชม จากเมื่อวาน คลิปที่แล้วน้ำจะใส นะครับตอนเย็นน้ำจะใส แต่ว่ามาตอนเช้านี้ น้ำขุ่นนะน้ำขุ่น นู่นไปนู่นแล้วครับนู่น นู่นแล้วครับนู่นก็เป็นบรรยากาศ เนาะ ของธรรมชาติ ที่บ้านแม่ละงิ้วนะครับฝั่งนี้ก็ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับป่าอุดมสมบูรณ์ นะครับ เสาไฟฟ้าเขาก็ไปปักไว้บนนู่นนะครับ ก็แล้วก็จะยิงเข้าไปยังหมู่บ้านนะยิงเข้าไปยังโรงเรียน นะครับ แล้วก็พาท่านผู้ชมมาดู เดินมานี่อีกหน่อยนึงครับ ฝั่งตรงนี้นะครับคิดว่าอีกไม่ไม่นาน นะถ้าน้ำยังหลากอีกละละอีกสักปีสองปีหรือฝนตก มาหนักๆตรงนี้ก็อาจจะพังไปเรื่อยๆ นะถนนตรงนี้อาจจะหมด นะมีโอกาสนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าน้ำเปลี่ยนทิศทาง เซาะมาทางเนี้ยนะครับนี่ก็ยังมีรอยเซาะนะ นี่ก็ยังมีพวกหญ้าอะไรมีราก มีหญ้าอะไรมันยึดอยู่แต่ตรงนี้ไปแล้วครับเริ่มไปแล้ว นะครับเริ่มไปแล้ว อันนี้คือปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติเนาะ ไม่สามารถไปควบคุมมันได้ นะครับ นี่ก็เป็นถนนเข้าหมู่บ้าน นะก็จะเหลือประมาณสัก เจ็ดแปด เมตร นะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย น้ำเปลี่ยนทิศมาตรงนี้น้ำก็จะมากระแทกเขานี้ นี่เวลาน้ำตรงมาน้ำเยอะๆมันก็จะมากระแทกนี้ ตรงนี้ถ้าไม่มีหินไม่มีอะไรก็ ด้านบนนี่ก็จะเรียบร้อยนะ ดินตรงนี้ก็จะพังไปถนนนี้ก็จะพังไปเรื่อยๆ นะครับ โชคดีว่าด้านล่างเนี่ยมันเป็นหิน นะครับมันเป็นหิน ยัง ช่วยประทังประคอง นะไม่ให้ถนนมันพังแล้วก็มันเป็นหินอยู่ นี่คือ ปัญหาเรื่อง ภัยธรรมชาติและความแรงของน้ำนะครับความรุนแรงของน้ำ เนาะ ก็ พาท่านผู้ชมมาดู นะครับพี่น้องที่เขาอยู่ บนดอยอย่างนี้ก็จะต้องเจอปัญหาเรื่องของ ภัยธรรมชาติแต่เขาก็ต้องเอาชีวิตอยู่ให้ได้ชีวิตให้รอดให้ได้ นะครับเอาตัวรอดให้ได้ในเรื่องของการอยู่กับป่าแล้วก็อยู่กับ บนดอยอยู่กับป่าอยู่กับเขาเนาะก็ เขาก็อยู่กันมานานแล้วก็ท่านผู้ชมหมู่บ้านนี้ก็คง เป็นหมู่บ้านที่ตั้งมานานแล้วนะจะสังเกตเห็นมีต้น มะพร้าวต้นหมากอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดก็แสดงว่าเขา อยู่กันมานานนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดู หลังจากเมื่อคืนฝนตกน้ำหลากนะผมก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ